สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูซีดนะครับ วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับ สาระความรู้ที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะครับ ช่องครูซีดสอนคอมนะครับ เราก็จะได้มาพบกับสาระ การเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสาระที่สี่นะครับ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับ ยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ช่วยกันติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับ ครูซีจะพยายามมา อัปเดตให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ รับชมได้รับฟังกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในการรับชมในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมนะครับ ครูซีสอนคอมนะครับ ขอขอบคุณครับ